สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ เมื่อวานอะคือเค้กอะไปเดินห้างมาใช่ไหมก็ไปที่ร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ไพ่กลับมานะคะสองสำรับนี้นะคะ จริงๆอยากได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็เนาะต้องบอกใจตัวเองนะคะว่าอย่าเพิ่งเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่เค้กไม่ได้ใช้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าเค้กไม่มีไพ่สำรับนี้แล้วก็เลยเนี่ยไปซื้อมาใหม่นะคะ Archangel ใช่ไหม Archangel Power นะคะที่ที่เค้กเคยใช้ให้คำแนะนำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะกัน อันนี้เป็นกล่องเขาเรียกอะไรอะของจริงกล่องกล่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไพ่ทาโร่นะคะที่เป็น Cat อ่านว่าอะไรอะ Pierce Cat Pierce นะคะเอ่อน่าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นคนออกแบบหรือเปล่าเค้กไม่แน่ใจอ่า The Wandering Star นะคะเป็นชื่อสำรับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ วางเขาไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูอันนี้ก่อน จริงๆ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะคิดว่า นี่นะคะ ด้านในก็เป็นการ์ดสีเหมือนเดิมเลย มี guidebook นะคะให้นะคะ เป็นหนังสือเนาะบอกแบบประมาณว่า เฮ้ย อะไรยังไง จริงๆ ก็เป็นคำพวกนี้แหละคำพวกภาษาอังกฤษนี่แหละนะคะ แต่ว่า อืม อันนี้ก็จะเป็นความหมายเพิ่มเติมที่เขาคล้ายๆ อธิบายอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูซิอายกตัวอย่าง Justice การ์ดใบนี้นะคะ Additional meaning seek equality set aside emotion do the logical thing review โอเค เป็นแบบ ก็ justice อะเอาอีกแล้วเค้กแปลแปลภาษาแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาภาษาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ก็คือมันมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆไพ่ justice ในไพ่ทาโร่แหละ ที่แบบว่าให้ลองคิดตรีตรองไตร่ตรองอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นแบบ แบบที่ว่าเป็นเหตุเป็นผล ให้ตัดเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย ตัดมันออกไปอะไรเงี้ยนะคะ แบบมองเหตุการณ์ตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยว่าไป นั่นแหละไพ่ Justice อะไรเงี้ย ถ้าเป็นไพ่ทาโร่ก็จะนึกถึง Justice นึกถึงเอ่อ Queen of Swords Queen เอ่อ Queen King of Swords นะคะ แกะออกมา นี่เขาก็จะมีหลาย ๆ สี เนี่ย แยกเป็นอ่าต่างๆ ไหนดูซิ การ์ดเป็นการ์ดแบบว่า การ์ดเป็นการ์ดแบบนี้ การ์ดเป็นการ์ดเอ่อกระดาษเคลือบพลาสติกนะคะ นี่ Leap of Faith นะคะ Magician นะคะเฮ้ยมันติดกันว่ะคิดว่าเราต้องทำอย่างนี้ป่ะ ไพ่ที่ดีต้องกรีดได้แล้วไม่งอถูกไหมคะ อืม เออ หลุดละ Magician High Priestess จริงๆ พวกอันนี้ก็เหมือนเหมือนไพ่นี่เลยเนาะ เนี่ย สีม่วงเนี่ยเป็นเหมือนไพ่ Major Arcana ค่ะ Major Arcana ในไพ่ทาโร่อะไม่ใช่ว่ะ กึ่งกึ่งอ่ะเนี่ยมี The Sun The Star ว่าไปนะคะ ก็จะมีข้อความนี้ เค้กซื้ออันนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะมีไว้เพื่อที่จะดูเออเขาเรียกอะไรดู ดูเพื่อให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไหนดูอันนี้สิ อันนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆไพ่ทาโร่ แล้วก็จะมีความหมายบอกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกัน เป็นแบบว่าคำแนะนำ เชิงคำแนะนำหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนคำแนะนำเหมือนกัน เดี๋ยวดูสิ นั่งดูเค้กแกะไพ่แล้วทุกคน อืม ไม่ได้อ่านสำหรับนี่นานมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้นานละ เกือบปีอะ เกือบเกือบเลยนะ เกือบ When you give when you give you also receive. Being resistant to change, extreme in how you save or spend money เนี่ยก็จะเป็นคำแนะนำ เมื่อก่อนสมัยที่แบบว่าคนยังไม่มาดูดวงกับเค้กเยอะๆอะ เค้กเปิดไพ่ใช่ไหม เค้กก็จะเปิดอันเนี้ยค่ะ เป็นคำแนะนำแถมไปด้วย ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้เค้กลองแบบ คือดูดวงส่วนตัวใช่ไหม แล้วใครอยากให้เค้กลอง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีสี่ข้ออะไรเงี้ย มีข้อใดข้อหนึ่งอ่ะ อยากให้เค้กลองแบบเปิดไพ่ Oracle ให้หน่อยเงี้ย ไพ่ Oracle คือไพ่พวกเนี้ยนะคะ ก็เค้กก็จะเปิดให้ได้ แล้วก็อ่านความหมาย มันจะเป็นการแบบเค้กจับออกมาให้เฉยๆ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ เค้กจะไม่ได้อ่านตาม ตามความรู้สึกเค้กเหมือน เหมือนไพ่ ไพ่ทาโร่อะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าให้เค้กเปิดให้เค้กก็จะเปิด แล้วก็อ่านตรงตามนี้เลยนะคะ จริงๆในอนาคตนู่นสักปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เค้กอาจจะรับเปิดไพ่แบบอัดวิดีโอให้อะไรเงี้ย จะได้เห็นหน้าไพ่ด้วย แต่ว่าเค้กกลัวมีปัญหาตามมาไง เพราะว่าเค้กอ่านไพ่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ หมายถึงว่าเค้กอ่าน อ่านไพ่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เค้กอ่านแบบว่า เค้กไม่ได้เรียนมา แล้วเค้กก็อ่านไม่เหมือนอะ เค้กอ่านจาก จากเซนส์ จากความรู้สึก จากอะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นเค้กกลัวมีปัญหาว่าแบบ เฮ้ย ทำนายไปแล้วเขารู้สึกว่าไม่ใช่ อันนี้อ่านผิดอะไรเงี้ย คือจริงๆไม่มี มันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ เออ จะพูดยังไงดี มันก็เลย เค้กก็เลยรู้สึกว่ามันยากสำหรับเค้กที่จะต้อง เอ่อ ให้ดูหน้าไพ่เวลาเค้กเปิดไพ่อะไรเงี้ย บางครั้งเนี่ยไพ่ออกมาอย่างนึง แต่เค้กรู้สึกว่าไม่ มันไม่ใช่อะไรเงี้ย เค้กก็จะแบบไม่ได้อ่านตามไพ่ซะทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ อืม มีคนถามเรื่องสอนอ่านไพ่อะไรเงี้ยด้วย ซึ่งเค้กก็ขนาดเค้กพูดธรรมดาเค้กยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เค้กจะสอนใครได้ โอเค เค้กว่าน่าจะใช้ได้อยู่ หมายถึงว่าน่าจะใช้ได้คือกระดาษมันไม่ติดละนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าวันนี้มีทำ pick a card ก็อาจจะได้ใช้นะคะ เอาไว้ให้ให้คำแนะนำอะไรเงี้ย อืม ลำบากนะเวลาเก็บอะ เดี๋ยวดู ดูสิ คือมันแบบมันเก็บยาก โอเคประมาณนี้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีเนี่ยอันนี้แหละ แล้วก็จะมีราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางไว้ มามาดูไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ อันนี้ชื่อ The Wandering Star นะคะ เดี๋ยวเค้กจะเอาเขาไปอ่าน Situationship ก่อนเลยในการเปิดงานไฮยาอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น guidebook นะคะ เหมือนกัน ก็จะมีบอกว่าเออไพ่หมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไพ่ใบหนึ่งหมายความว่ายังไง มีสอนวิธีการวางไพ่ด้วยนะ ถ้าใครแบบอยากรู้ว่าวางไพ่แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย เค้กไม่เคย เค้กไม่เคยอ่านเลย <laughs> เนี่ยค่ะ มีวิธีการวางไพ่ต่างๆ ตำแหน่งเพื่อที่จะบอกนั่นบอกนี่อะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่เค้กไม่เคยอ่านเลย อ่า อันนี้เค้กวางตรงนี้แล้วกัน ไหนดูซิ อันนี้ก็จะเป็นมีกระดาษ อันนี้ แกะไม่ไล่อีกแล้ว โอเค นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ แต่เค้กไม่โอเคอย่างหนึ่งคือมันเป็นกระดาษ ทุกคนมันเป็นกระดาษจริงๆ กระดาษแบบกระดาษอะค่ะ กระดาษ กระดาษแบบหักได้งอได้ แล้วก็เขาเรียกอะไรเปื่อยยุ่ยได้ แต่มันสวย ดูสิ คือสีมันแบบ ไฮยา สีมันแบบไฮยา ดูสิ คือสีมันสดใสมากนะคะ สีมันคือดี Temperance อือหือ อะไรเนี่ย Seven of Wands โอเค Three of Cups Four Cups อืม สีสวยปะ เออ ดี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  King of Pentacles โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกรีดไพ่กันนะคะ อืม มีข้อความอยู่ตรงนี้ด้วย บอกว่า there is a universe inside you ไฮยะ แปลว่าอะไรอะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวแค่กรีดไพ่นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเขาเรียกอะไรนะ ไพ่ที่ดีเนาะ ต้องกรีดได้ไม่งอถูกไหม อันนี้งอแน่ๆเลยเค้กว่าเนี่ยเป็นกระดาษนะคะ เดี๋ยวลองดู งอไหม ได้อยู่ มัน มันก็งอ แต่มันก็ได้อยู่นะคะ เอาอีก เอาอีก ถ้าไม่อยากให้มันงอใช่ไหมทุกคน เราต้องกรีดแบบสลับหน้าสลับหลังนะคะ อ่า อันนี้เรากรีดด้านหลังนี้ใช่ไหม อย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะไม่งอดูสิ ได้อยู่นะคะ อ่า แล้วก็กรีดด้านนี้ แล้วก็เด้งกลับอีกเหมือนเดิม นี่เค้กว่ามันก็โอเคได้อยู่ แต่ดูสิมันมีรอย เพราะมันเป็นกระดาษอะเนี่ยดูดิ เห็นปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ไปสักพักมันก็จะเยิน <laughs> โอเค เฮ้ย ไหนดูซิ Three of Swords อ้าย มีคนอกหักเหรอคะ คนที่นั่งดูคลิปรีวิวไพ่อยู่มีคนอกหักเหรอคะ ไม่เป็นไรนะ สู้ๆ คนเราไม่มีใครไม่เคยอกหักนะคะ นอกจากคุณจะไม่เคยมีความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่าร้องไห้เลย เอาร้องเถอะ ร้องเถอะ ถ้าอกหักก็ร้องเถอะ ไหนดูคนที่นั่งดูคลิปนี้อยู่จนจบนะคะ ก็อยากรู้ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ <laughs> ดูซิว่ามีคนดูจบไหม ไพ่อยากบอกว่าถ้ามีตัวเลือกต้องเลือกอะไรก็ให้เลือกดีๆ แล้วก็ บางอย่างเนี่ยอะไรที่มันเห็นเป็น glitter glitter มันมันมันเหมือนทอง แต่มันอาจจะไม่ใช่ทองก็ได้ เห็นแบบสว่างวิบวับวิบวับมันอาจจะไม่ใช่เพชรก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นนั่นนี่นั่นนี่ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยว่าไป แล้วก็ ถ้าคุณมี plan จะทำนั่นทำนี่เยอะๆนะคะ ให้วางแผนและเรียงลำดับดีๆในการทำนะคะ อย่าแบบว่าอยากทำอันนั้นอยากทำอันนี้ แล้วก็ทำพร้อมๆกันแล้วมันแบบ ทำไปแบบไม่มีแผนนะมันก็จะทำให้เขาเรียกอะไรอะทำหลายอย่างแต่ไม่ดีสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อะไรอีกไหนดู just judgment นะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะได้ผลตอบแทนอะไรที่คุณรออยู่เนี่ย มันอาจจะยังไม่ยังไม่ใช่เวลานั้น มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ตอบรับกลับมาอะไรเงี้ย เช่นคุณแบบฝากเงินแล้วรอรอดอกเบี้ยธนาคารอะไรเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ได้คืนมา รอคนเอาเงินมาใช้หนี้ก็อาจจะยังไม่ได้คืนมาอะไรเงี้ย รอแบบคนมาขอเป็นแฟนนั่นนี่เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่ก็คือก็ยังไม่ได้เจอ มันยังไม่ถึงเวลานะคะ แต่แต่จะจะได้แน่ๆ เออ แต่ว่ามันแค่ delay หรือว่าช้านั่นเอง อ่าใบที่สาม Queen of Pentacles นะคะ ตอนนี้พวกคุณอาจจะอยู่ในในจุดที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ชีวิตของคุณตอนนี้อะค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะ ถ้าชีวิตของเราตอนนี้นะ ของคุณที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้นะ ชีวิตคุณอาจจะอยู่ในช่วงเตรียมออกเดินทาง ความหมายเค้กคือเหมือนคนที่กำลังจะจบมหาวิทยาลัย หรือกำลังจะเรียนจบอะค่ะ แต่เตรียมตัวอยู่ว่าเออจะไปหางานที่ไหนจะทำอะไรต่อ แล้วก็ต้องแบบเออย้ายไปทำงานที่นั่นที่ต้องพับเสื้อผ้าเก็บของที่บ้าน คลีนนั่นนี่อะไรเงี้ยเพื่อเตรียมตัวออกไปเผชิญโลกใบใหม่ออกไปเขาเรียกนะไปทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ และเปลี่ยนไปในทางที่ ดีขึ้น พร้อมมากขึ้น abundance มากขึ้น สิ่งที่รอคุณอยู่ในอนาคตก็คือเรื่องของ เอ่อความ ความรักที่ดี คนที่มีความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินโชคลาภ รวมทั้งน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ <laughs> ที่อาจจะรอคุณอยู่ โอเคประมาณนี้ อ่าไพ่ใต้สำรับนะคะ หลายๆคนที่ดูอยู่ก็ เค้กมองว่าในอีกประมาณ เจ็ดเดือนไม่เกินนี้ หกเจ็ด เดือนนะคะ คุณจะ ดูดีขึ้น รู้ รู้จักการบริหารเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาเรียกอะไรอะ รู้จักการนำเสน่ห์ของตัวเองออกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การแต่งตัว การยิ้มขยิบตาอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ ก็คือ ชีวิตคุณกำลังจะไปสู่จุดที่มันดีขึ้นนั่นเอง แต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเตรียมตัวค่ะ อยู่ในช่วงเตรียมตัว แล้วก็อย่างที่เค้กบอกไปตอนแรกว่าให้ pri- pri- อะไร priority prioritize ก็คือเรียงลำดับว่าอะไรสำคัญควรทำก่อน อะไรควรทำทีหลังว่าไปนะคะ ฮะ มีคนจะไปทำศัลยกรรมเค้กแนะนำว่าให้ให้เลือกไปทำในเดือนที่เป็นเดือนเอ่อเดือนเดือนเดือน เดือนของธาตุดินนะคะ อันนี้แนะนำเฉยๆ ก็คือมกรานะคะ หรือว่า มกราพฤษภานะคะ กันยาอะไรเงี้ยนะคะ ไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้ออกมาอันนี้ออกมาอันนี้ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ดูทำไมก็ไม่รู้เค้กก็มาเปิดไพ่แบบมาเปิดให้ดูว่าเค้กได้ไพ่มาสอง สองสำรับนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในคลิป Situationship แล้วก็ pick a card แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย